เงาะป่าบ้าใบอยู่ปลายหน้าเสด็จพี่นะครับ
ป้าโท
นี่
ขึ้นรอแถเสด็จพี่
ข้าว่าอย่างไรเสีย บุตรสาวของเราคงไม่เลือกมันเป็นแน่วแน่
ท่านพ่อ
บอกแล้ว
ว่าอะไรลูก
ข้าชอบท่านผู้นี้
รจนาคิดดีๆนะลูก
ฮะ
ข้าชอบท่านผู้นี้
ลูกสาวข้า เองลองตรองดูอีกทีเถิดลูก
ท่านผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์
ใช่
เองจะเลือกมันผู้นี้มาเป็นสามีเจ้ากันนั้นเลยลูก
ใช่
โอ้
เสด็จเสด็จแม่รับไม่ได้นะลูก
มนทรา
เขาน่ารักตะมุตะมิ
แม่เสด็จพี่
มนทรา
มาก โอ้ทำไมเจ้าน่ารักตะมุตะมิจังเลย
เงาะป่าใบอาศัย
เยาวา
ด้วยบุญญาธิการของเงาะป่า
อยู่ปลายหน้า
หรือพระสังที่มีบุญต่อกันที่จะเป็นคู่กัน ทันใดนั้น พระสังก็ร่ายมนต์ทำสะกดทุกคนอยู่ในภวังค์ แล้วกายร่างเป็นบุรุษรูปงาม
แม่นางรจนาข้าพอที่จะมาแทนเงาะป่าบ้าใบตัวนั้นได้ไหม
ได้
เอา ได้ยังไงเอา ได้ยังไงเอา ได้ยังไง
เอาไม่ได้ เหรอ เอาตามบทมันต้องจบแล้วมันออกไปเลยมันวะเอา
คุณอย่าเอาชีวิตจริงมาเล่นผมรู้อยู่ว่า
ไม่ใช่ ก็คุณบอกสคริปต์ผมอยู่ข้างหลังว่ามันได้แล้วก็ออกไปไม่ใช่เหรอ
ผมยุ่งอยู่ ผมรู้ว่าคนรักผมแต่ว่า
ไม่ใช่
มัน ไม่ได้
อ๋ออ๋อ
คุณต้องคุณรักเงาะป่าตัวเดียว
อ๋ออ๋อ
นี่ จันโอขอโทษด้วยครับเขาเอาชีวิตจริงมาเล่น
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยเห็นหล่อๆคมๆอยู่ข้างหน้าไม่ได้ได้อย่างเดียวเลย
เล่นใหม่
นี่ข้าพระสัง รูปงามขนาดนี้ ข้าพอที่จะมาแทนเงาะป่าบ้าใบตัวนั้นได้ไหม
ไม่ได้ เพียงผู้เดียว
ข้ามีอะไรที่จะมาสารภาพ กับแม่นางรจนานี่คือร่างของข้าข้าถอดไว้
อ๋อ
ตอนนี้ ข้าอยู่ในนี้แม่นางเชื่อข้าแล้วใช่ไหม
อ๋อ
นางรจนารจนาเชื่อข้าแล้วใช่ไหม ร่างของข้าแล้วอย่างนี้พอที่จะรับรักข้าได้หรือยัง
ข้าก็ยังรักเจ้า งอม
ก็คอยดีละเงาะอ่ะ ห่วย รับรักข้าได้หรือยังแม่นาง
โอ้ ได้ถ้าเจ้าเป็นเจ้างอตัวนั้นจริงๆ ฮะ
แม่นาง
ได้ไง
เหมือนกับมีเห็บมากัดข้าเลย
ไม่ใช่
แม่นางพร้อมที่จะรับรักข้าได้หรือยัง โอ้ท่านกอดเลยให้กูกอดก่อน
อะไรของท่านเนี่ย ตกลงว่าใช่หรือเปล่าฉันใช่เจ้าเงาะตัวนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ให้กูกอดโดนๆนะเด้อใช่ รับรักข้าได้หรือยัง
โอ้ ได้ถ้าเจ้าเป็นเจ้าเงาะตัวนั้นจริงๆข้าจะพาเจ้าไปหาท่านพ่อของข้า
ใช่ เหรอ แล้วแม่นางพร้อมที่จะเป็น เมียของข้าแล้วหรือยัง เป็นพระชายาข้าแล้วหรือยัง
ฟังผ่านอะไร